สวัสดีครับวันนี้พวกเราเดินทางไปที่วัดหลวงปู่ทวดนะครับ อยู่ที่ อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวเริ่มเดินทางกันเลยนะครับ ตอนนี้ออกเดินทางตอนสายๆครับผมเรามาเปิดคลิปกันที่ข้างทางนะครับเป็นคลิปแรกของเรานะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไปครับเพื่อนๆไปเที่ยวกันครับ
ระยะทางวันนี้อยู่ที่ 40 กิโลเมตรนะครับ ไปกลับก็ 80 กิโลเมตร
เดี๋ยวเราจะไปออกแยกปลาตะเพียนเนาะ
วันนี้เราออกเดินทาง เวลา 11 นาฬิกาครับ เดินทางจากตำบลหนองแหน อำเภอพนมสารคาม เราจะเดินทางไปที่วัดหลวงปู่ทวดกันนะครับ เดินทางด้วยเจ้าเวฟ 110i ของเรานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ตั้งแต่ออกรถมาก็ยังไม่เคยออกทริปเลยนะครับ ทริปนี้เป็นทริปแรกของเจ้าเวฟ 110i แล้วก็เป็นทริปแรกของพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเดินทาง ไปที่วัดหลวงปู่ทวด ซึ่งเป็นวัดที่ภรรยาอยากจะไปขอพรนะครับ ซึ่งเราก็ มองว่าวันนี้วันหยุดพอดีเนาะ ก็เลยถือโอกาสเดินทางเลยครับ ไปครับเพื่อนๆเดินทางกัน วันนี้พวกเราใช้เส้นทาง เส้นพนมสารคามฉะเชิงเทรานะครับ สภาพอากาศโดยรวมวันนี้ก็ถือว่าโอเคเลย แดดอ่อนๆ แล้วก็ไม่มีฝนนะครับ สภาพการจราจรวันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะไปได้เรื่อยๆนะครับ จราจรไม่ติดขัดนะครับวันนี้เพราะว่าเป็นวันธรรมดา เป็นวันพุธนะครับ ต้นเดือนเลยวันนี้นะครับ ไปขอพรเผื่อว่าจะถูกเลขกับเขาบ้างนะครับ ความเร็วที่เราใช้ก็จะยืนพื้นอยู่ประมาณ 60-70 ถ้ามีจังหวะแซงก็น่าจะอยู่ที่ 80 นะครับ เราไม่วิ่งเร็วนะครับเพื่อนๆครับ เพราะว่า เป็นการวิ่งทางไกลครั้งแรกของเจ้าเวฟ 110i ของเรานะครับ จะไม่เคี่ยวให้มันมากนะ จะไม่เข็นมากนะครับ ก็ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ สภาพถนนถือว่าดีมากๆนะครับ เส้นนี้เป็นเส้นแยกปลาตะเพียน มาที่หัวสำโรงนะครับ ซึ่งเราเดินทางในวันนี้ก็จะใช้เส้นทางหลักนะครับ ไปออกที่แยกปลาตะเพียนนะครับผม โอเค เราถึงแยกปลาตะเพียนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวซ้ายก็จะเป็นถนนเส้นทางหลักนะครับ พนมสารคาม ไปที่ฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ถนนโล่งมากๆเลยนะครับ ก็วิ่งได้เรื่อยๆเลย ถนนเส้นนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 10 เลนนะครับ บางช่วงก็จะเป็น 8 เลนนะครับ ก็ถือว่าใช้ความเร็วได้ดีพอสมควรนะฮะ ไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้เราก็ออกถนนเส้นหลักแล้วนะครับ มุ่งหน้าไปที่ตัวเมืองฉะเชิงเทราครับผม แต่ว่าจุดหมายของเรานี่ยังไม่ถึงเนาะ อยู่ประมาณบางคล้านะฮะ แต่มามองดูเกน้ำมันแล้วก็เกน้ำมันเราตกแดงแล้วครับช่วงนี้ครับ โอเค เรากำลังจะขึ้น สะพานแยกบางคล้านะครับผม ตัวสะพานก็ค่อนข้างสูงนะครับ เราก็ ดันมาเลยครับเพื่อนๆครับ ใช้ความเร็วมาที่ 70-80 นะครับ ใช้ความเร็วมาเรื่อยๆครับผม เพื่อที่จะส่งรถเนาะ เพราะว่ารถเรามันเครื่องเล็กนะครับ ก็ต้องนำส่งนิดนึงครับผม เดี๋ยวเราจะหาปั๊มน้ำมันเพื่อที่จะเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ วันนี้ก็ 1 ถังก็น่าจะเพียงพอในการเดินทางในวันนี้แล้วนะครับ โอเค เห็นปั๊มน้ำมันกันแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าที่ปั๊มปตท.กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันให้เต็มถังแล้วก็ แวะหาอะไรทานสักนิดนึงนะครับผม รองท้องเพื่อที่จะเดินทางต่อไปครับ จุดนี้เป็นปั๊มน้ำมันปตท.ทางออกบางคล้า แล้วก็ เป็นเส้นทางเข้าสู่ตัวเมืองฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเติมน้ำมันไปทั้งหมดกี่บาทนะครับ โอเค ถึงปั๊มแล้วนะครับ เดี๋ยวขอแวะเติมน้ำมันกันสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ เอา95เต็มถังครับ บอก เติมน้ำมันเสร็จแล้วครับ ทั้งหมดเต็มถัง 110 บาทครับผม
อยากกินหยัง กะหรี่ปั๊บ <laughs> เมื่อยดากไหม
อันที่ยัง
ฮะ
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว จะกินไหม
ไปยังไปเลย
โอเคถอดหมวกก่อน
ไปยัง
ดึงแล้วก็ดึงออกเอาจะดึงออก โอเค
ภรรยาอยากกินก๋วยเตี๋ยวครับ เดี๋ยวพาภรรยาแวะกินก๋วยเตี๋ยวสักแป๊บหนึ่งครับผม ร้านนี้อยู่ในตัวปั๊มปตท.เลยนะครับ รสชาติถือว่าอร่อยใช้ได้เลย เดี๋ยวให้นางกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ เดี๋ยวเราก็มาเดินทางกันต่อเลยนะครับ
โอเค เดินทางกันต่อครับปลายทางเรา วันนี้ ที่วัดหลวงปู่ทวดเนาะ เอ้ยไม่ได้จับ GPS เลยอะ ไปค่อยไปเอาไม่ไปดอก
ก็นั่นแหละครับเพื่อนๆครับไม่ได้จับ GPS กันฮะ วิ่งผ่านทางเดียวครับผม
แม่มันเข้าได้หลายทางอ่ะ มันเข้าทางนี้ก็ได้อ่ะ 7.5 กิโลเองเราเข้าทางนี้กันเนาะ โอเค ไม่เคยมานะครับเป็นครั้งแรกของพวกเรา ไม่ได้จับ GPS ด้วย <laughs> ขออนุญาตสวนเลน 7.5 กิโลนะแม่ แต่ไม่รู้ว่าถนนมันจะดีหรือเปล่า
ถนนเส้นนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับวิ่งได้เรื่อยๆครับผมตอนนี้ผมทำความเร็วอยู่ที่60กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สองข้างทางก็บรรยากาศดีมากเลย ต้นไม้ใบหญ้านี่เขียวชอุ่มเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นบรรยากาศวันพักผ่อนของพวกเราครับ เราสองคนไม่ได้จับ GPS เลยนะครับก็ต้องอาศัยป้ายบอกทางครับผม
ทวดเลี้ยวตรงนี้ โอเคเราเลี้ยวตามป้าย
ข้อดีของประเทศไทยเรานะครับไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนครับเพื่อนๆ ทุกที่ก็มีป้ายบอกทางนะครับ ซึ่งเข้ามาในซอยนี้ก็ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เราก็ต้องอาศัย ป้ายบอกทางนี่แหละครับนี่ถึงทางเลี้ยวอีกแล้ว โอเคเลี้ยวตามป้ายเลยครับใกล้จะถึงแล้วครับเพื่อนๆขับมาได้อีกแป๊บเดียวผมก็วิ่งผ่านทางเลี้ยวอีกแล้วครับเพื่อนๆ
เลี้ยวเขาซ้ายปะ โอ้ใช่ใช่เห็นละเห็นละ จริงเลยแม่ ดีนะจะเบิ่งถนน เข้าตัวนี้แหละ จริงๆด้วย จริงพ่อเห็นวัดแล้ว พ่อเห็นวัดแล้ว อยู่ใกล้ๆนี้เองเห็นหลวงปู่ทวดแล้วเมื่อกี้ แม่กินอะไรไหมนี่
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของพวกเราครับเพื่อนๆครับ กับการเดินทางครั้งแรกนะครับ ไม่ได้จับ GPS เลย ก็อาศัยดูป้ายตามทางช่วยกันนะครับ ผมกับภรรยาก็ถือว่ามาครั้งแรกครับเพื่อนๆ ไม่เคยมาเลยนะครับ ก็วิ่งเข้ามา 7.5 กิโลครับเพื่อนๆ
เออมันเข้าได้หลายทางจริงแม่เข้าฝั่งนู้นก็ได้
และตอนนี้พวกเราก็มาถึงทางเลี้ยวเข้าวัดหลวงปู่ทวดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในไปพร้อมๆกันครับผม ว่าข้างในจะสวยอย่างที่พวกเราตั้งใจที่จะมาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ถึงทางเข้าวัดแล้วนะครับผม โอเค ในที่สุดพวกเราก็มาถึงวัดหลวงปู่ทวดแล้วครับ
เอาให้เราจอดรถตรงไหน จอดกับเพื่อนนี่แหละเนาะ
พี่ลงไปก่อน
เพราะ
เข้ามาห้อง
ไม่มีที่จอดแล้วแม่ เอาให้เราจอดตรงนั้น เอาลงก่อนก็ได้
น้องขี่ไปโลด
จอดกับเพื่อนนี่แหละ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดหลวงปู่ทวดแล้วนะครับ ไม่เคยมานะ เป็นครั้งแรกของพวกเรานะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ เข้ามาชมบรรยากาศภายในวัดด้วยกันนะครับผม บริเวณด้านหน้าก็จะเป็น หอไตรเนาะ
ไหว้พระตามหลวงพ่อกันก่อนนะคะโบนรับดอกไม้กับทูปทางนี้เลยค่ะ
ครับ ให้แม่บูชาดอกไม้ไป
ตามกำลังศรัทธานะคะ ดอกไม้1 กำธูป3 ดอกนะคะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้หลวงปู่ทวดด้วยกันนะครับ โอ้มีมุมนี้เป็น ของที่ระลึกเนาะ ก็จะมีเสื้อมี หลายอย่างนะครับ มีของกิน มีสมุนไพรด้วย สำหรับใครที่มาแล้วก็ มาทำบุญกับหลวงปู่นะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เรา จะมาบูชาธูปเทียนดอกไม้เนาะ ด้านหน้าหอไตรก็จะมีหนุมานด้วยเนาะ หลวงปู่ทวดบูรพานะครับ องค์ท่านสวยมากๆเลย ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะ โอ้สวยมากเลย
อืม
เอาแม่เดินก่อน สวยมาก
พ่อมาส่งน้ำพระก่อน
ไป
ส่งน้ำพระก่อนนะคะ โอเค
ให้แม่ส่งก่อน ส่งหลวงปู่ด้วย ไปเข้าไปข้างในกัน
ตรงนี้เป็นจุดที่พวกเรา จะมากราบ ไหว้ขอพรหลวงปู่นะครับ เป็นจุดแรกเลย ซึ่งผมกับภรรยานะครับ ก็ได้บูชา ขันเต่านะครับ ซึ่งมีความหมายเรื่องของ สุขภาพเรื่องของอายุนะครับ เพราะว่า ตามความเชื่อโบราณนะครับ ใครที่ถวายเต่าให้กับองค์หลวงปู่ ก็จะมี อายุวันนะสุขภละนะครับ ไม่มีโรคไม่มีภัย ผมก็เลยเลือกที่จะ บูชาพานเต่านะครับ มาถวายกับองค์หลวงปู่ท่านนะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคล ของครอบครัวเรานะครับ และก็เพื่อความเป็นสิริมงคล กับทุกคนที่เข้ามา รับชมและก็ติดตามคลิปของพวกเราด้วยนะครับผม การมากราบองค์หลวงปู่ในวันนี้ก็เป็นความ ตั้งใจของผมและก็ภรรยานะครับ เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือภรรยานะครับ อยากให้ มาไหว้หลวงปู่สักครั้งหนึ่งเพราะว่าพวกเรามาทำงานกันอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ก็เลยหาโอกาสมาไหว้หลวงปู่นะครับ
หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ เดี๋ยวจะไปให้หลวงปู่เหยียบหัวให้ ตามความเชื่อเนาะ
ได้
แม่ใส่น้ำเพิ่น
สำเร็จสมปรารถนา
ให้ลูกหลานสมปรารถนา ใครจะให้โดนเหยียบก่อน
พ่อก่อนเลย โอ้ยมีสองใจ มีสองอัน
ฝั่งนี้ก็ได้ร้อน ร้อนมากเลย อธิษฐานเอาอยากได้หยังก็อธิษฐานเอา
จังไหนของเป็นเหยียบเลย
เอาแตะปลายเท้าตัว และ
ไหว้หลวงปู่เสร็จ พวกเราก็ มาลอดใต้ท้องหลวงปู่ด้วยกันนะครับ ก็จะมี หลวงปู่พระศิวลี หลวงปู่พระสังฆจายเนาะ ให้พวกเราได้ ทำบุญกันนะครับ เพราะว่าตามความเชื่อเนาะ พระศิวลีแล้วก็พระสังฆจายเนี่ยเป็น พระผู้นำนะครับ ซึ่งจะนำโชคลาภมาให้กับครอบครัวของพวกเรานะครับ เราสองคนก็ขอแบ่งบุญให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปกันด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับผม ไหว้พระกันเสร็จแล้วก็ออกมาด้านนอกนะครับ จะมี ตู้หยอดเหรียญให้อาหารปลานะครับเดี๋ยวมาให้อาหารปลาด้วยกัน
ว้า ว โอ้ ปลาตัวใหญ่เลยวะ ปลาปลาครับ โอ้
โอ้เยอะมากเลย
อื้อหือคิดฮอดลูกข้อยเลยอะ ปลานิล อืม ป๊าดอยากมีเป็นกระสอบกระสอบเด้ เมื่อวานให้ ปลากิน โอ้ พี่ออน มันก็ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ปลาเยอะมาก
พอโดดลงไปดิ
ที่กินข่อย
ตัวใหญ่อะ อื้อหือคืออ่อน
สมกับอยากมาอยู่ครับ สมกับนั่งอยากมาอยู่นะครับ
ทริปนี้ถ้าภรรยาไม่มา ผมก็คงไม่ได้มาครับเพื่อนๆ ยังไงก็ขอบคุณภรรยาที่ชวนผมมาทำบุญในวันนี้นะครับ ที่วัดหลวงปู่ทวด อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะมาก็แนะนำเลยนะครับ ทุกคนในที่นี้เป็นมิตรเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากๆเลยนะครับ พอพวกเราทำบุญเสร็จนะครับ พี่ที่อยู่ใกล้ๆก็ชวนเราไปกินน้ำเนาะกินน้ำฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์เลยก็ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ มีความสุขในการรับชมคลิปมากๆ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ เจอกัน EP หน้าครับผม